สวัสดีครับเพื่อนๆนี่ก็เลยมีปลั๊ก พ่วงมาอีกอันแล้วครับนี่ ยังไม่รู้ว่ามันใช้ได้หรือมันเป็นอะไรครับยัง บอกไม่ถูกยังไม่ได้เช็ค เอาเสียบไฟทดสอบก่อน เสียบไฟละ อ๋อ สวิตช์หรือเปล่าเนี่ยน่าจะเป็นด้วยสวิตช์นะเนี่ย โอ้สวิตช์แน่นอนครับเพื่อนๆนี่ สวิตช์ถ้าจะเอาไปใช้กับกาต้มน้ำร้อนหรืออะไรประมาณนี้เลยเนี่ย สวิตช์คงจะนั่นไปหรือเปล่าเนี่ยกดยากนะ ไม่รู้จะใช้ได้หรือเปล่าเพราะว่าไอ้หลอดไฟ LED ตัวนี้เนี่ยมันเป็นไอ้นั่นมันเป็นไอ้ ให้สื่อนิดเดียวอะกระแสนิดเดียวมันก็สามารถติดแล้วจะใช้ได้หรือเปล่านะยังไม่รู้เลย อ้าวเสียบหัวแรงก็ติดแล้วนี่ อ้าวนี่ มันเป็นยังไงอะเนี่ย มันติดแล้วนะ อย่างนี้ก็ต้อง อันนี้เหมือน ไม่แน่ใจนะมันเป็นยังไงเดี๋ยว ขอดูข้างในก่อนว่ามันเป็นอะไร เสียงจะไม่ค่อยชัดหน่อยนะเพื่อนเพราะว่าไม้สายมันขาดไปแล้วนะมันไม่มีไม้แล้ว อันนี้ก็ ใช้ไม้จาก กล้องเลยเนี่ย เสียงอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่อาจจะดังบ้างเบาบ้างนะ ดูครับว่ามันเป็นอะไรมันต่อตรงไปแล้วนะไม่แน่ใจว่า มันเป็นยังไงมันยังใช้ได้หรือเปล่าหรือยังไงมันเหมือนกับต่อตรงไปแล้วนะพอปิดสวิตช์มันก็ติดอยู่นะ เรามาดูกันครับว่ามันเป็นยังไงนี่เขาให้ทำครับเขาให้ซ่อมนะ อ้าว แกะดูกันโอ้อันนี้อะไรแล้วเนี่ย อันนี้คืออะไรตรงเนี้ยถอดได้ไหม อะไรอ่ะ มันมีน็อตมีอะไรอยู่ในนี้หรือเปล่าเนี่ย ไม่แน่ใจนะเพื่อนๆนะ คงไม่มีหรือมี อะไรอ๋อโอ้ ลืม ไม่คิดว่ามันจะมีไม่คิดว่ามันจะมีน็อต มีน็อตอยู่ตัวได้จนได้เลย อ่ะออกละคราวนี้นี่ อันนี้ อ๋ออันนี้ต่อตรงไปแล้วนะเพื่อนๆนี่ต่อตรงไปแล้วไม่มีปัญหาใช้ได้แล้วเขาเอามาให้ซ่อมทำไมอ่ะ นี่คือปัญหานะเพื่อนๆเอาละตัวนี้ใช้ได้ถือว่าผ่าน อันนี้ต่อตรงไปแล้ว นี่ฟิวส์ไม่ได้ผ่านไม่ได้ใช้นะย้ายจากฟิวมาต่อตรงไปแล้วนี่ ต่อตรงไปแล้วอันนี้ถือว่า ใช้ได้หนึ่งอันผ่านไป เสร็จแล้วก็ ใส่ เขามาให้ซ่อมก็ซ่อมไปนะต้องซ่อมมันนะ เสร็จไปแล้วหนึ่งอัน อันนี้ไม่มีปัญหานะเพื่อนๆปลั๊กพ่วงอันนี้ ซ่อมผ่านการซ่อมมาแล้วนะ ไม่มีปัญหาไม่เป็นไรนะ นี่ เอานี้เสร็จแล้วแม่ไม่มีปัญหาละใช้ได้ละ อันนี้มาดูอีกอันครับนี่มันเป็นอย่างนี้มานะนี่สายสามสาย เขาตัดยังไงมาอันนี้สายขาดนี่หนึ่งเส้น แล้วสายไหนแล้วขาดเนี่ยมันเป็นสายยังไง อันนี้คือสายของเขาที่เขาตัดมานะนี่ มีอย่างนี้นะนี่ อยู่ประมาณนี้ คราวนี้เรามาเช็คกันครับว่า สายไหนมันยังดีสายไหนมันเสีย มาดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อยสายขาดหรือเปล่า ปรับไปที่คูณหนึ่ง ปรับไปที่เสียงมิเตอร์เสียง ต้องใช้มิเตอร์เสียงนะสาย นี่ เช็คปลั๊กหน่อย ทำไมมันขาดอย่างนี้อ่ะโอ้นี่เพื่อนนี่เห็นไหมช็อตนี่ นี่เห็นอยู่นะนี่ คล้ายมันช็อตสีดำๆเนี่ยใช่ เป็นสายไฟสาย กาวสายนิวตันอะไรยังไม่รู้มีสามสายเนี่ย เป็นปลั๊กที่ถูกต้องไง ใช่ไหมไม่ใช่อ่ะเพื่อนๆมันขาดในยังไงก็ไม่รู้เนี่ย ไม่รู้อันไหนสายกาวอันไหนสายไฟสายนิวตันอะไรยังไงไม่รู้เลยเนี่ย แล้วเนี่ยอันนี้เขาก็หักออกไปแล้วนะเนี่ย เรามาเช็คกันครับว่าสายไฟขาดไหม ขาดไหม เอาสายสีนี้ก่อนนี่ ไม่เป็นไรอันนี้ใช้ได้ สีนี้ใช้ได้เอาสีฟ้านี่ ฟ้านี่ใช้ได้นี่ ไม่เป็นไรไม่ขาดนะ อันนี้คือสายนิวกาว สายกาวขาดไม่มีปัญหานะเอ้ยสายนิวตันสายกาวสายนิวตันเอ้ยไม่ใช่นี่ต้นสายกาว สายดินขาด ไม่เป็นไรนะสายดินขาด พอนิวลายกับนิวตันใช้ได้พอ เพราะว่าปลั๊กเขาไม่ได้ต่ออยู่แล้วนี่สายดิน คราวนี้มาแกะดูนี่กันครับว่ามันเป็นอะไร ว่ามันเป็นอะไร อ๋อนี่ สายนี้ขาดถึงว่าใช้ไม่ได้แต่เขาไปตัดเส้นไหนอะ ใช่ไหมมันเป็นสายขาวอ้าว อันนั้นสายขาว อ้าวแสดงว่ามันคนละอันนี้นะเพื่อนๆนี่ อันนั้นสายขาวสายโอ้ ถอดต่อใหม่ได้อย่างนั้นนะ ดูข้างในมันเป็นยังไงต้องต่อใหม่ไหมโอ้โห ยืมแล้วลืม นี่แล้วก็เผื่อจะใช้โอ้โหหาไปเถอะ นี่มายังไงนะ สายสีฟ้าโอ้นี่ไอ้เส้นนี้นี่ สายนี้ขาดแต่จะไม่ต่อแล้วจะเอานนมาต่อตรงๆเลยใช่ไหมสั้นๆไปเลยนะ จะต่อใหม่เลยนี่ เบอร์เหมือนกันนะเหรอ อาจจะเสียงดังมั่งเบาบ้างนะเพราะว่า ไม้นอกมันไม่มีไม้นอกมันเสียมันสายมันขาดเหรอ ยังไม่ได้ซื้อเลย นี่แหละอ๋อนี่สวิตช์ อ๋อนี่สวิตช์ไม่มีปัญหา นี่ เอา ตะกั่วใส่เข้าไปมันจะได้ถอดง่ายๆนาน ตะกั่วใส่ไปหน่อย ออกแล้ว ใส่ตะกั่ว เส้นนี้ที่เป็นสายกาวสายดินนี่ก็ตัดทิ้งไปเลย มา ก็ไม่มีอะไรก็อย่างนี้แหละแค่นี้แหละ สายมันขาดไง นี่ เรียบร้อย มาประกอบก่อน ไม่น่ามีปัญหานะ เอาเข้าไปไหนหน่อย เดี๋ยวดันดันหน่อยดันดันหน่อย ตอนดึงมันจะได้ไม่ขาดไงนี่ เอาใส่ ก็ไม่น่ามีปัญหานะ สายไฟมันขาดเฉยๆ สายไฟมันขาด คราวนี้มาดูกันครับ จะติดไหม หน้านี่ไฟ LED ท้ายติดแล้วนี่ก็คงจะใช้ได้แล้วนะ ไม่น่ามีปัญหานะอย่างเงี้ยนะ ทดสอบกันครับ หัวแรง หัวแรงติดไหม หน้าติดแล้วนี่ ติดแล้ว ติดหมดทุกอันแล้วครับเพื่อนๆนะนี่ อันนี้เสียบอันนี้อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้เพราะว่ามันพ่วงถึงกันหมดนะเนี่ย ติดแล้วเรียบร้อยครับใช้งานได้ ปลั๊กพ่วงของเราก็ได้ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ ไม่เป็นไรครับอันนี้นะ เขาได้ซ่อมมาแล้วแต่เขาเอามาให้ซ่อมซ้ำทำไมก็ยังไม่รู้นะเขาว่า ซ่อมให้ใช้ได้ว่างั้นนะอันนี้ไม่รู้ว่าอันนี้ไม่ได้เสียนะต่อตรงไปแล้วไม่มีปัญหาเพราะสวิตช์ตัวนี้เสียไม่ดีไอ้ตัวนี้ คือสายมันขาด นี่ครับมันขาดตรงนี้นะนี่ไม่รู้ขาดมายังไงก็ไม่รู้นะนี่สายเส้นนี้ เส้นดำนี่คือสายไฟทั้งคู่นะอันนี้คือสายกาว สายนิวตันนั่นแหละตัวนี้นะเนี่ย มันไม่มีไส้ในหรือมีก็ไม่รู้นะมัน เหมือนไม่มีไส้ในนะเพื่อนๆนี่ โอ้บอกสายเฉยๆ ไม่มีไส้ในนะเนี่ย อันนี้ไม่มีไส้ในเนี่ย ก็ได้ขาดสายได้ขาดออกมาเส้นแต่มันก็ขาดสองเส้นแล้วจับนี่ก็ขาดทั้งสองเส้นคู่ นี่ก็เลยเปลี่ยนใหม่เพราะเขามีสายมาให้หนึ่งนี่นะ ก็เลยเปลี่ยนแล้วก็พร้อมใช้งานใช้ได้ละ ก็เป็นแนวการซ่อมนะเพื่อนๆนะเอาสำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆท่านใดมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับเพื่อนๆท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วยครับ